กลับมาเบิ่งเรื่องของการฝึกอบรมกันแน่นะครับใครที่อยากจะเพิ่มทักษะเรื่องของภาษาญี่ปุ่นสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำภูครับเปิดรับสมัคร ผู้ที่จะรับการอบรมพัฒนาทักษะแรงงานด้านภาษาญี่ปุ่นรุ่นที่สองสำหรับเตรียมตัวเพจงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับสมัครฟรีบ่มีค่าใส่จ่าย
ค่ะ
คุณสมบัติอย่างที่บอกไป สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นผู้ว่างงาน เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่เข้าโครงการ ไอ เอ็ม Japan ฝึกอบรมระหว่าง เก้าถึงสิบสาม สิงหาคมเช่นเดียวกันครับ ตั้งแต่ สามโมงเช้าจนฮอด สี่โมงแลง ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำภู คนที่รับการอบรมอ่าประกาศเป็นตัวจริงได้รับการอบรมแล้ว ก็สิได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นค่าอาหารต่อมือครับ สมัครจนฮอด มือนี้เป็นมือสุดท้าย สแกน คิว อาร์ Code ด้านขวามือหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็จังกรอกรายละเอียดกันไป สอบถามเพิ่มเติมก็ได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด อันนี้เตรียมตัวไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ค่ะ